เห็นแล้วอ่ะ
ถ่ายถ่ายไว้ก่อน
จำไว้นะ
นู่นน่ะไรเฟิลด้วยเต้ย
อุ้ยวิ่งตามพี่วิ่งตาม
โอ๊ย
ไอสัตว์
อะไรอ่ะข้างหลังก็ปิดข้างหน้าก็ปิด
ไม่ทำไงดีอะ
วีระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยยิงเหี้ยอะไรวะ มีถ่ายไม่ที่ถ่ายไม่ที่
เดี๋ยวดิ
เอ้าถ่ายเร็วรออะไร
มันส่องไฟมาเห็นไหมน่ะ
ผมจะกลับบ้านครับ
โอ๊ยตกใจหมดเลย
ผมจะกลับบ้านครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ปล่อยปล่อยน้องมันไปเถิดขอแล้วกันนะ
ผมจะกลับบ้านพี่จริงๆมีแต่เด็ก
เด็กมันไม่มีอะไรหรอก
ก็รู้ใช่ป่ะตรงนี้ม็อบอ่ะ
พี่ ผมไม่
บอกเพื่อนว่าเบาๆหน่อยแล้วกันนะ
ครับ ครับ
ก็รู้ใช่ป่ะ
ขอแล้วกันพี่นะ
รู้นะ
เด็กๆไม่มีอะไร
ครับครับครับไปแล้วครับ
ตกใจหมดเลย
ไหลไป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 ก็เจอ ไหลไปไหลไปไหลไป ครับไหลไปเปิดไฟเก่งมาแล้วไหลไปบอกเพื่อนเบาๆนะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
พี่ก็สั่นหมดเลยอ่ะ
ไปไหลไป
พอแล้วพอแล้วไม่มีแล้ว
เตอร์ก็เปิดออกขึ้น
มีไปแล้ว
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่ปล่อยน้องมันไป
ปล่อยโยนทำเหี้ยอะไร
มันไม่โยนมาทำไม
เตอร์กระจกกันเลย
ไปเถอะไปเถอะ
โอ้ยเหี้ย ตกใจหมดเลย ทำไมเป็นอย่างนี้
เราไม่ทำอะไรให้มันเนี่ย
เออ
นี่ไงป้ายข้างหน้าไม่ใช่ป้ายข้างหน้าเราเป็นตำรวจ
คนไทยด้วยกันปะ
ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่ามันผ่านมาทำไมมันคิดอย่างนี้เข้าใจว่ามันบอกไม่ได้ไม่ได้ยินที่มันพูดไงมันบอกว่ารู้ไหมว่ามันมีม็อบ
ไง เนี่ยโอ๊ยมองไม่เห็นอ่ะโยนห่วงยางมาใส่แล้วก็
ไอ้เหี้ยดีทูไอ้ทู
ยิง มีไรเฟิลด้วยเมื่อกี้เห็นปะ
ดีซีทูโดนเลยนะเว้ยเมื่อกี้เห็นปะ